เมื่อไม่นานมานี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของอำเภอหาดใหญ่ค่ะก็ได้ทำการจับกุมกวาดล้างแก๊งรถซิ่งค่ะทำให้วันนี้ค่ะทางศาลค่ะก็ได้ทำการ ดำเนินคดีของ สิบหก ของวัยรุ่นแก๊งซิ่งนี้แล้วนะคะซึ่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองหาดใหญ่จังหวัดยะลาได้ควบคุมตัวกลุ่มวัยรุ่นและเยาวชนแก๊งรถซิ่งกวนเมืองในอำเภอหาดใหญ่จำนวน สิบหก คนส่งศาลจังหวัดสงขลาค่ะและศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสงขลาเพื่อดำเนินคดี หลังจากที่ถูกเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษปราบปรามรถซิ่งของสภ.หาดใหญ่ออกกวาดล้างและจับกุมได้เมื่อวานนี้ค่ะและยึดรถจักรยานยนต์และรถยนต์ได้ถึง สิบสาม คันและทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาค่ะขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและยึดรถไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยแก๊งรถซิ่งค่ะทั้งหมดเป็นเยาวชน สิบสาม คนอายุทั้งอายุต่ำสุดค่ะก็คือ สิบสาม ปีเท่านั้นส่วนที่เหลืออีก สาม คนเป็นหัวโจกอายุเกิน สิบแปด ปีซึ่งทำหน้าที่คุมขบวนรถซิ่งและมีหนึ่งคนค่ะที่มีคดีร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายในพื้นที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาและทางสภ.บางกล่ำได้มาอายัดตัวไว้แล้ว สำหรับแก๊งรถซิ่งกวนเมืองของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะในช่วงทุกวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะจะนัดหมายกันมาผ่านโซเชียลค่ะมารวมตัวกันในอำเภอหาดใหญ่ในช่วงตั้งแต่ตีสามจนถึงช่วงเช้าและจะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทางสภ.หาดใหญ่จึงได้ตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษปราบปรามรถซิ่งขึ้นมาโดยเฉพาะค่ะเพื่อเป็นการออกปราบปรามเป็นสัปดาห์ที่สองและแต่ก็ยังคงอาละวาดล้างค่ะ และยังคงออกอาละวาดทุกสัปดาห์ค่ะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าจะกวาดล้างทุกๆสัปดาห์จนกว่าจะหมดไปเนื่องจากว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านบางครั้งค่ะก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับคนอื่นด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจของเจ้าหน้าที่นะคะที่สร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ